สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มี เวิร์กช็อปง่ายๆจะมา สอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้ Third Eye นะคะ หรือว่าตาที่ 3 ซึ่งเวิร์กช็อปวันนี้นะคะเป็นเวิร์กช็อปที่เราก็ฝึกมาได้สักพักแล้ว ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่า คือเรื่องการเปิดตาที่3อะถ้าเราไปศึกษาเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อารยธรรมอียิปต์หรือว่าหลาย ๆ ที่เขาก็จะมีการวาดไว้ต่างๆ มากมายว่าตาที่3เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งในเรื่องอารยธรรมอะเราจะไม่ลงลึกมาก เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเวิร์กช็อปนะ แต่ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิป แยกอีกทีว่า ความเป็นมาของตาที่3คือยังไงนะคะ แต่เราจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่า คือเขามีฤาษีคนหนึ่งอะค่ะ ซึ่งเกิดก่อนพระเยซูประมาณ 1,000 ปีเนี่ยเขาได้สอนเอาไว้ว่าการ visualization นะคะ หรือว่าการ คล้ายๆกับจินตนาการภาพโดยใช้ตาที่3เนี่ย มันสามารถที่จะสร้างความเป็นจริงในโลกของวัตถุเนี่ยได้ค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องจักระ ซึ่งจักระเนี่ยเป็นศูนย์พลังงานในร่างกายนะคะ ที่มี 7 ที่ ที่จริงอะ จักระมี 144 จักระแบบละเอียดเลยนะคะ แต่ว่าจักระที่สำคัญเนี่ยจะมี 7 อัน 7 ซอสของการเก็บพลังงานค่ะ ซึ่งจักระแรกนะคะเป็นจักระราก จักระรากเนี่ยคือถ้าเรา แบบว่าเขาเรียกว่า เอาพลังงานไปไว้ที่จักระรากเนี่ย เราก็จะคิดแค่เรื่องกินกับนอนค่ะ ซึ่งเหมือนกับ animal เหมือนกับสัตว์ เพราะว่าสัตว์เนี่ยเขาก็จะดำรงชีวิตคือเขาก็สนใจแค่ว่าวันนี้มีอะไรกินไหมแล้ว ก็การพักผ่อนนะคะ ต่อไปจักระที่กระเถิบขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็จะเป็นจักระของสิ่งที่เรียกว่าเซ็ก กับ ความสุขในชีวิตอาจจะเป็นความสุขทั่วไปสิ่งที่เรารู้สึกยินดีในชีวิตนี้นะคะ ส่วนถ้าจักระที่เถิบขึ้นมาเนี่ยจะเป็นจักระของการทำค่ะ เช่น จักระการทำเนี่ยก็คือเหมือนเราทำอะไรสักอย่าง แล้วก็รู้สึกดีอย่างเช่น แต่ทำแบบไม่ได้คิดนะคะ อย่างเช่นแบบเคยเห็นเดอะฮักยักษ์เขียวใช่ไหมคือมันจะอารมณ์เสียมันจะโกรธแล้วมันก็จะโยนของเนี่ยคือเขาทำโดยที่เขาไม่ได้คิดนะคะ ต่อไปจักระที่ขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะเป็นจักระหัวใจจักระหัวใจเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการ create นะคะ เป็นการทำเป็นการ ทำงานศิลปะคิดโปรเจกต์ต่างๆ การสร้างสรรค์นะคะจักระนี้ก็จะเริ่มมีพลังงานที่สูงขึ้น จักระต่อไปจะเป็น throat จักระจักระคอค่ะจักระคอเนี่ยก็จะเป็นพวกการพูดการแสดง เป็นพวกการ influence คนอื่น หรือว่าเป็นนักพูดเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะเพราะนักการเมืองพูดเก่ง ต่อไปก็เป็นจักระ third eye นะคะ third eye ก็จะอยู่ตรงนี้ third eye เนี่ยก็จะเป็นการที่เรา เขาเรียกว่า materialize reality ก็คือสร้างความเป็นจริง จาก การจินตนาการ หรือการ visualize ส่วนจักระบนสุดเนี่ยก็จะเป็น crown นะคะ เป็นมงกุฎ มงกุฎเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับ จิตวิญญาณการตื่นรู้ตรัสรู้อะไรก็ตาม โอเค แต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องจักระตาที่3นะคะ ซึ่ง วิธีการนะคะในการ เขาเรียกว่า visualize ที่เราจะมาสอนวันนี้เนี่ย ก็คือ ให้เราหาที่เงียบๆ ที่เราอยู่คนเดียวได้นะคะ แล้วก็ปิดตา ปิดตาเสร็จเนี่ย เราก็ นึกถึงเลข3 3ครั้งนะคะ 3 3 3 ต่อไปก็เลข2 2ครั้งนะคะ 2 2ตอนนี้นะคะ สมองของเราเนี่ยก็จะเริ่มมีคลื่นความถี่ที่ช้าลงแล้วนะคะ เมื่อกี้อาจจะ ทีนี้พอ 3 3 3 2 2 2 ทีนี้มันก็จะเริ่มช้าลง ช้าลงเป็นคลื่นอัลฟานะคะ ทีนี้ก็จะเป็น 1 1 1 3 ครั้งเนาะ พอ 1 1 1 เสร็จใช่ไหมคะ ก็ให้เรานึกถึงภาพปัญหา ปัญหาอะไรก็ได้ที่ มันติดอยู่ในใจ ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ ปัญหาอะไรก็ตามที่ มันค้างคา มันทำให้เราทุกข์เหลือเกินนะคะ ก็นึกถึงมันขึ้นมานะคะ หลับตาอยู่นะคะ ตอนนี้แต่เราจะลืมตานะ หลับตา นึกถึงปัญหา นึกมันให้หนักที่สุด รู้สึกถึงมันว่ามันหนักขนาดไหนนะคะ รู้สึกที่หัวใจนะคะว่ามันหนักขนาดไหน รู้สึกให้มากที่สุด รู้สึกอีก รู้สึกให้ลึกเข้าไปอีก โอเค ต่อไปนะคะ ให้เราคิดว่า ปัญหาของเรานั้นมันเป็นลูกบอลอยู่ที่หัวใจนะคะ เราเก็บทุกอย่างใส่ในลูกบอลพลังงานนะคะ แล้วเราก็ โยนมันขึ้นไป ให้ higher self โยนมันขึ้นไป ในที่ว่างในจักรวาลค่ะ โยนมันออกไปนะคะ จินตนาการว่าเราโยนลูกบอลออกไปจากหัวใจของเรา ลูกบอลอันหนักอึ้งเมื่อกี้ที่เรา ใส่ปัญหาความเจ็บปวด ความยากในการแก้เข้าไป ต่อไปนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็ เคลียร์แล้วเนาะ พอเราโยนมันออกไปจากใจแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยให้เราคิดถึงวิธีแก้ปัญหานั้น คิดถึงวิธีแก้ปัญหานั้น รู้สึกว่าปัญหาโดนแก้แล้ว รู้สึกยังไง รู้สึกมันลึก ให้ลึก ให้เห็นภาพค่ะ ให้ชัดเจน ให้เห็นภาพเป็นสีสัน ให้เห็นภาพไปเลยว่า ปัญหามันแก้เสร็จแล้ว ตอนนี้เรามีความสุขขนาดไหน ตอนนี้เราสบายใจขนาดไหน ตอนนี้เรา โล่งขนาดไหน ตอนนี้เรายิ้มขนาดไหน รู้สึกให้ลึกซึ้งที่สุด ให้ลึกซึ้งที่สุดค่ะ พอรู้สึกเสร็จแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่เข้าไปในลูกบอลที่หัวใจค่ะ แล้วก็ค่อยๆโยนลูกบอลนั้นขึ้นไปที่ตาที่สามนะคะ ระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง ตอนนี้นะคะ ลูกบอลนั้นได้แตกกระจายแล้วก็แผ่พลังงานไปทั่วร่างกายของเราแล้วค่ะ ตอนนี้ปัญหาทุกอย่างโดนแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ลองเอาไปทำเองเนาะ ลองเอาไปทำเอง ลองเอาไปทำแนะนำเป็นเวลาก่อนนอนนะคะ แล้วพอเราเคลียร์ปัญหา พอเราเคลียร์ คลื่นสมองเนี่ยเสร็จอะเราจะได้หลับไปเลย แล้วเราจะมา อธิบายให้ฟังว่ามันจะช่วยยังไง ให้ทำติดต่อกันประมาณ3วันนะคะ แล้วก็หลังจาก3วันอะ ลองสังเกตดูว่าจักรวาลจะให้ทราย ให้ synchronicity ความบังเอิญ แต่เราต้องรู้จักสังเกตนะคะว่า จักรวาลเนี่ยส่งสัญลักษณ์อะไรมาให้เรา ให้เราสังเกตรายละเอียดเล็กๆทุกอย่างที่เกิดขึ้น นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้เลยว่า เอ้ย จักรวาลเขาจะเริ่มส่งสัญญาณ ส่งวิธีแก้ ส่งคนมาช่วย ส่งข้อความมาช่วย นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับตาที่3ที่เราจะมาฝาก โอเค วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ